ครับ วันนี้เราจะเปลี่ยนโซ่นะฮะโซ่เลื่อยยนต์ไฟฟ้านะครับ ซึ่ง อันนี้ ที่เขาแถมมาแล้วนะครับคือ อันนี้ใช้งานมา นาน เกือบ หลายเดือนแล้วนะฮะก็ จะลองเปลี่ยนโซ่ ใหม่ดูนะครับ ก่อนที่เราจะเปลี่ยนนะครับก็ตรวจสอบ ก็จะแผ่น เลื่อยให้ ให้ดูให้มันมีสภาพที่ใช้งาน ครับเนี่ย ต้องดูว่า ต้องลงอีกนะครับ แกะ พอตรงล็อกแล้วนะครับก็ ปรับโซ่ให้มันตึงนะครับเนี่ย พอได้ระดับแล้วนะครับ นะพอพอให้ตึงพอสมควรนะครับ อ่ะ ก็ ใช้สกรูได้เลยนะครับ ค่อยๆทำนะครับไม่ต้องรีบนะฮะ การให้พอตึงมือนะครับเพื่อ โซ่ได้ระดับแล้วนะครับก็ พอเวลาเราขันสกรูแล้วนะครับห้ามปรับตรงนี้นะครับเดี๋ยว จะทำให้ตัวที่มันดึงโซ่พังได้นะครับก็ พอปรับอะไรเรียบร้อยก็ ก็ขันสกรูน็อตตัวนี้ให้แน่นนะครับ พอสมควรฮะ ก็ประมาณนี้นะครับก็ ทำการทดสอบเครื่องได้เลยนะครับ ก็ดูว่าแป้งตรงหรือเปล่าประมาณนี้นะครับ ลองเทสดูนะครับ ก็อย่าลืมตรวจเช็คน้ำมันด้วยนะครับ ว่า มี เพียงพอหรือเปล่านะครับประมาณนี้นะ โอเคนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับก็ เป็นกำลังใจนะโอเคนะครับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ